นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานไต้นะครับ สร้างพศสองห้าสองแปดนะครับ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมเนี่ยเป็นพระหนึ่งในสี่พิมพ์หลักของชุดพิมพ์นิยมเศียรโตนะครับ ซึ่งพิมพ์พระจะใกล้เคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ เมื่อเรานำพิมพ์นิยมเศียรโตบาทมาเทียบเคียง จะสังเกตว่าลักษณะพระเหมือนกันก็จริงนะครับ แต่องค์พระจะเล็กกว่านะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยมีความสำคัญมากในการพิจารณาพระนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์องค์นี้ถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงามนะครับ ลักษณะริ้วจีวรด้านหลังถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังสามเส้นเรียงกันเนี่ยครับ เส้นที่สามเนี่ยปลายจะเล็กโคนใหญ่ๆนะครับเนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ